ดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องอิมอิมอยู่กันนะคะ วันนี้ก็จะมาเออมารีวิว pop it บ้านแรกของเรานะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นเออ pop it สีฟ้ากับสีชมพูนะคะ พอเวลากดปุ๊บ มันก็จะมีเสียงปั๊บนะคะ เดี๋ยวลองกดนั่นนะคะ ใครๆก็เออคงรู้จักแบบ pop it นะคะที่เออมันมันดังนะคะ เพราะว่ามันโปกดปุ๊บ มันจะมีเสียงนะคะ แล้วมันจะทำให้แบบแบบเราเพลินอย่างเงี้ยเราแบบเราเพลินเราแบบกดเคิมๆไปเลยอ่ะ แก้เครียดแก้อะไรได้นะคะ แนะนำค่ะให้ซื้อแบบไหนก็ได้นะคะ pop it นะคะสำหรับใครที่งานยุ่ง หรือไม่ก็เออแบบเครียดๆยังไงอย่างนี้ก็เออซื้อ pop it อะหรือรูปแบบไหนก็ได้นะคะ มันยังมีรูปอื่นนะคะ แต่เราซื้อรูปนี้มานะคะ เพราะว่าเออมันสวยดีเนาะสี่เหลี่ยมมันมีเยอะนะคะ คือถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากซื้อเหมือนเรานะคะ ก็เออซื้อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่ามีขายที่ไหนก็มีขายที่ Lazada กับ Shopee ค่ะ แล้วก็เออ ไม่ได้มีแต่รูปแบบนี้แบบเดียวมีวงกลม หัวใจ แครอทเออไดโนเสาร์ Among Us ก็มีนะคะ ก็เออไปหาซื้อได้ทั่วไปนะคะจาก Lazada นะคะ
และก็ Shopee นะคะ
ก่อนที่จะจากไป กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องดีด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอรีวิวแค่นี้นะ บ๊ายบาย